ล่าสุดทางรัฐบาลได้มีมติเห็นชอบเตรียมเงินเยียวยาในรอบที่2ไว้รองรับไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีก1เดือน 15,000 บาทหรือเพิ่ม 4-6 เดือนก็ตาม ซึ่งก็เป็นไปตามผลกระทบจากมาตรการที่ทางรัฐบาลได้ประกาศควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 จากสถานการณ์นี้ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก พ่อค้าแม่ค้าขายของแทบไม่ได้ยอดขายตกต่ำแทบทุกร้าน เศรษฐกิจซบเซาในรอบหลายๆปีทำธุรกิจค้าปลีกร้านอาหารและการให้บริการต่างๆต้องหยุดชะงักลงในภาวะวิกฤตแบบนี้ โดยที่ผ่านมาทางรัฐบาลได้ทำการเยียวยามาแล้วหลายกลุ่มส่วนใหญ่ก็ได้เงินเยียวยาเกือบที่จะครบแล้วไม่ว่าจะเป็น 1,000 บาท 3 เดือนรวม 3,000 บาทหรือ 5,000 บาท 3 เดือน 15,000 บาท และล่าสุดทางรัฐบาลได้มีมติเห็นชอบควรต่ออายุเพิ่มเงินเยียวยาในส่วนของกลุ่มประกันสังคมที่ทำงานไม่ถึง 26 วันจากผลกระทบโควิด -19 ทำให้ได้รับเงินค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ 8,138 บาท ส่งผลให้ได้เงินช่วยเหลือจากทางประกันสังคมไม่ถึงเดือนละ 5,000 บาทตามอัตราช่วยเหลือของกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ร้อยละ 62 ของค่าจ้างรายวัน ทางกระทรวงการคลังจะทำการเยียวยาสมทบเพิ่มให้จนครบ 5,000 บาท 3 เดือน 15,000 บาท กรณีจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มจากทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอีก1เดือน 5,000 บาทหรือเพิ่มจาก3เดือนเป็น 4-6 เดือนรวมเงินเยียวยาทั้งหมด 30,000 บาทที่ทางนายกรัฐมนตรีได้ออกมาชี้แจงในก่อนหน้านี้นั้น หากมีความคืบหน้าแล้วกลุ่มใดบ้างที่จะได้รับเงินเยียวยานี้และจะได้เงินเยียวยาวันไหนได้เพิ่มคนละเท่าไหร่กันแน่สำหรับความคืบหน้าล่าสุดกรณีนี้หลังจากได้มีการแถลงของนายกรัฐมนตรีแล้ว จนถึงขณะนี้ข้อมูลล่าสุดจากทางรัฐบาลก็คือการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่ม 5,000 บาท 1 เดือนหรือจ่ายเพิ่มเดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 6 ยังไม่ได้กำหนดว่าจะทำการจ่ายเงินเดือนไหนกันแน่ โดยกลุ่มที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้จะต้องเป็นกลุ่มที่ได้ผลกระทบจากโควิด -19 นั้นก็คือกลุ่มที่ได้รับเงินเยียวยาไปก่อนหน้านี้แล้ว เนื่องจากมีการตรวจสอบแล้วว่าท่านได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 จริงและเป็นกรณีการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มนั่นเอง ในส่วนของการเพิ่มเงินเยียวยานั้น จนถึงณตอนนี้ทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้กำหนดเช่นกันว่าจะเพิ่มให้1เดือน 5,000 บาท หรือ2เดือน 10,000 บาท หรือ3เดือน 15,000 กันแน่ ทั้งนี้ทางรัฐบาลให้เหตุผลว่าจะต้องมีการประเมินจากสถานการณ์ผลกระทบโควิด -19 เป็นหลักรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจด้วยถ้าหากว่าเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัวตามแผนที่ทางรัฐบาลตั้งเป้าหมายเอาไว้ อย่างไรก็ตามทางรัฐบาลได้ออกมาแถลงยืนยัน หากมีผลกระทบโควิด -19 รอบ 2 อีกครั้งทางรัฐบาลพร้อมที่จะต่ออายุเยียวยาต่อออกไปอีกอย่างแน่นอน